ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณก่อนอื่นเลือกไพ่หนึ่งใบ พี่หมอจะเปิดให้สามใบนะคะ เป็นดวงของคุณภายในวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เลือกใบหนึ่งใบสองใบสามไปเม้นไว้ก่อนแล้วกลับมาดูคลิปนี้ นะคะโอเค และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วคอมเมนต์ด้วยว่ารับคำทำนายนี้เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ และให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ พลังงานของไพ่บอกว่าปึ๊บว้าวใบที่หนึ่งไพ่ราชา ช่วงนี้คุณผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณ ใครกำลังที่จะเข้าไปคุยเจรจาตกลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณหนุนคุณเรื่องงาน แล้วก็ช่วงนี้ความรักบอกเลยว่าคนรักเอาใจคุณเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณขอสิ่งใดจะสำเร็จนะอุ้ยดวงอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาคุณมากๆในช่วงนี้นะคะ ตกลงเจรจาอะไรกับผู้ใหญ่สำเร็จท่านแบบรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันคุณในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบพลังงานของไพ่ ชุดที่หนึ่งนะคะ ในวันนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะสำเร็จกับคุณและมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งโชคดีค่ะ โอเค มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองไปกัน ใบที่สองนะคะ ใบที่สองวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณว้าวใบที่สองขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะแปดเหรียญวันนี้คนได้ไพ่ใบที่สองจะได้เงินจากการลงทุนทำงานธุรกิจหรือรอคอยเงินอยู่จะได้เงินก้อน วันนี้คุณจะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนได้ดีลงานก้อนใหญ่ๆได้เงินเยอะๆวันนี้รอคอยเงินได้เงินใครยื่นเรื่องทำธุรกรรมเอกสารเรื่องการเงินสำเร็จใครอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินในวันนี้จะสำเร็จการเงินจะได้รับข่าวดีและได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนค่ะใครเลือกไพ่ใบที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีนะค่ะโอเคไปถัดไปเลยชุดที่ใบที่สามนะคอยจะพูดว่าชุดอยู่เรื่อยใบใบที่สามนะค่ะ ใบที่สามมาปุ๊บ ใบที่สามว้าวอัศวินดาบช่วงนี้คนโสดนะจะมีคนเข้ามาหาคุณจะได้เจอคนใหม่ๆมีคนมาจีบมีคนมาชอบคนที่ดีแบบเจนเทิลแมนกับคุณเลยแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆแล้วก็แบบให้เกียรติคุณพร้อมจริงจังจริงใจและชัดเจนและพร้อมเปย์เงินให้กับคุณด้วยถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะสำหรับเรื่องการงานคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับคนรองานได้งานสำหรับคนทำงานอยู่แล้วงานไม่มีปัญหาอะไรจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการขยับขยายธุรกิจของคุณทำงานอะไรอยู่กำลังเดินหน้าไปได้ดีที่ผ่านมาถ้าธุรกิจติดขัดมีปัญหาหลังจากนี้ไปธุรกิจคุณจะเดินหน้าและกำลังพุ่งขึ้นสูงอย่างแน่นอนค่ะใครชอบพลังงานของไพ่ใบที่สามพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณและให้คุณเลือกไพ่ใบนี้จงโชคดีค่ะโอเค สำหรับพี่หมอก็เปิดไพ่ให้แล้วทั้งสามใบวันนี้ยินดีและดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ